เราจะมาออกกำลังกายสร้างหน้าท้อง เอวเอส กันต่อนะคะ ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะโดนเน้นๆเลยในส่วนของหน้าท้องข้างๆ ใครที่อยากได้ เอวเอส นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และท่าของเรานะคะจะมีทั้งท่ายืนท่านอนไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะทำท่าละ 40 วินาที พัก 10 วินาทีทำ2รอบค่ะ ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เป็นท่ายืนกันก่อนเนาะ ซึ่งท่าแรกนะคะ ก็จะเป็นท่านี้เลยนะ ซูโม่นะคะเอาขาของเราเนี่ยกว้างกว่าไหล่นะจากนั้นลงไปเอามือประสานกัน แตะซ้ายขวาแล้วขึ้นมาแบบนี้นะคะท่านี้นอกจากที่ได้หน้าท้องข้างๆแล้วเนี่ยดาวแถมไปให้ในส่วนของต้นขาด้านในนะใครที่มีขาเบียดนะคะก้นไม่เด้งเนี่ยท่านี้จะช่วยได้เลย ท่านี้นะคะคีย์ของมันก็คือเราต้องไปต่ำนิดนึงแล้วค่อยบิดซ้ายขวา สุดยอด โดนดีมากเลยค่ะท่านี้ เบิร์น ตั้งแต่ท่าแรกกันเลย โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะทำท่านี้ค่ะ เหมือนเดิมนะหุบจากนั้นนะคะยกขาตรงข้าม หุบเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ยกขาข้างๆ อย่างนี้นะคะ เวลาขึ้น ศอกเรานะคะจะต้องแตะกับเข่าเหมือนเราทำกันในอาทิตย์แรก เก่งมากเลย สุดยอด ท่านี้เราเน้นให้แบบทีละข้างไปเลยนะคะจะได้โดนมากที่สุด ฮึบ โอเคค่ะสะบัดนิดนึง ต่อไปเราจะสลับข้างนะคะ ประสานกัน จากนั้นไปค่ะ เตะ ท่านี้จะเป็นท่ายกมากกว่านะคะไม่ได้เตะนะ เพราะว่าเราอยากใช้ ในส่วนของหน้าท้องข้างนะคะในการยกใช่ ข้างหน้าก็ยังต้องหุบอย่างนี้นะคะ ยิ่งก้มยิ่งดีค่ะได้หน้าท้อง ยกขาขึ้นสูงๆเท่าเอวนะคะหรือใครยกสูงได้อีกก็ได้เหมือนกัน อย่าลืมนะคะเล่นหน้าท้องเนี่ยคือเราเล่นอย่างเดียวมันอาจจะไม่เห็นผลเนาะต้องคุมอาหารด้วยแล้วก็ทานมัทฉะควบคู่ด้วยนะคะเราจะได้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดต่อไปค่ะ เราจะสับเฉียง ทีละข้างอย่างนี้เลยนะคะ สับ สับ ยกเฉียง45องศา อย่างนี้นะคะ ดีมากค่ะ ขึ้นมา เวลาเตะนะคะเราจะต้องสูงเท่าเอวเราหรือสูงกว่า เตะนิดหน่อยมันจะไม่โดนหน้าท้อง เยี่ยมเลยค่ะ หน้าท้องให้เน้นๆเลย โอเคต่อไปเราจะสลับข้างกันนะเป็นท่าเดิมเลยค่ะ มายกมือขึ้นมาเราจะเตะอย่างนี้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ไป เก่งมากค่ะ สุดยอด เก่งหน้าท้องเยอะๆนะ เก่งไว้เก่งไว้ ท่าลงสุดท้ายค่ะของท่ายืด ท่านี้นะคะ ในหน้าท้อง ในต้นขา และแขนด้วยท่าคอมโบให้ทุกอันเลยเราจะได้แบบ ใช้เวลาที่เราออกกำลังกายให้มันเห็นผลลัพธ์มากที่สุดเนาะ ไหนๆก็ออกแล้วนะคะให้มันได้ไปเลยทุกๆส่วน โอเคต่อไปเนี่ยเราอยาก ที่จะเพิ่ม cardio นิดนึงนะคะ3หยุดอย่างนี้นะคะเราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆพร้อมไหมคะ1 2 3หยุดนะคะ1 2 3เนี่ยเวลาที่ขึ้นเนี่ยให้ขึ้นแบบสูงๆ1 2 3แบบนี้นะคะ1 2 3เยี่ยม ขึ้นมานะสูงๆเยี่ยมค่ะไม่เอานิดเดียวขึ้น เยี่ยม1 2 3ได้ใช้แรงจากหน้าท้อง เยี่ยมเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ห้ามออมแรง1 2 3สุดยอด โหสะใจมากนะคะต่อไป นอนตะแคงกันค่ะ พักผ่อนนิดนึงนะคะถ้าง่ายๆเลย งี้ ยกขางี้ ง่ายๆนะคะ ท่านี้ หน้าท้องข้างๆและต้นขาด้วย โหท่าเมื่อกี้นี่คือ ปราบเซียนเหมือนกันนะคะ เหนื่อยได้ใจ หายใจเข้าออก heart rate เราเริ่มลง โอเคต่อไปเนี่ย ดึงขามาด้านหน้านะคะ นี่ แบบนี้นะคะ มาพร้อมไป เยี่ยมเลย โหสุดยอด นอกจากหน้าท้องแล้ววินาทีนี้ต้นขาเบิร์นมาก เดี๋ยวเสร็จท่านี้ นอนบนหลังนะคะ โอเคต่อไปนอนบนหลังเราเลย ท่านี้นะคะเอามือประสานกันนี่ แล้วก็จะเป็นท่า reach through นะคะขึ้นมาเอามือของเราไปช่องว่างระหว่างขา ยกตัวขึ้นท่านี้ยิ่งเรายกตัวขึ้นสูงเนี่ยเราจะรู้สึกค่ะว่าได้ใช้หน้าท้องเยอะขึ้น ยกนิดเดียวนะคะจะไม่ค่อยรู้สึก ขึ้นมา เยี่ยม สุดยอด โอ้โห เมื่อยมากเลย โอเคต่อไปเราจะสลับข้างค่ะท่าตะแคงนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะเราจะได้ เฟิร์มเท่ากันทั้งสองข้าง ท่านี้นะคะ จับตรงนี้หรือจับเสื่อก็ได้ หน้าท้อง firm ต้นขาก็มา เก่งหน้าท้องนะ อย่าปล่อยหน้าท้อง ใครที่เพิ่งออกกำลังกายมีหน้าท้องเยอะเวลานอนตะแคงแบบนี้มันก็จะมากองที่พื้นใช่ไหม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะยิ่งเราออกกำลังกายเดี๋ยวมันจะน้อยลง ค่อยๆหายไปเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราจะท้อ โอเคต่อไปดึงเข่านะ เหมือนเดิมเลย นอนตะแคงนะคะ ถ้าเรานอนอย่างเงี้ยมันจะไปโดนอีกส่วนหนึ่ง โอเคดึงขึ้นมา เยี่ยม ก้นเราก็ได้ออกแรงด้วยนะท่านี้ นี่ท่าลองสุดท้ายละ เดี๋ยวจะพลิกนะคะนอนบนหลังเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย ไม่เฟิร์มมันรู้ไป โอเคค่ะ ต่อไปนอนบนเสื่อได้เลย ทีนี้นะคะนอนเสร็จแล้วเนี่ยให้เราแตะที่ข้อเท้าของเราค่ะ ซ้ายขวานะคะ ท่านี้ก็โดนหน้าท้องข้างๆดีมากค่ะ ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อยคอนะคะทำนี้ ก็คือท่าแบบนี้มันก็ยังโดนเหมือนเดิม นี่นะคะ ใกล้ความจริงแล้ว โอ้โห เสร็จแล้วนะคะ ไปต่อกันที่เซตที่2กันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เป็นท่ายืนกันก่อนเนาะ ซึ่งท่าแรกนะคะ ก็จะเป็นท่านี้เลยนะ ซูโม่นะคะ เอาขาของเราเนี่ยกว้างกว่าไหล่นะ จากนั้นลงไปเอามือประสานกัน แตะซ้าย ขวาแล้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ ท่านี้นอกจากที่ได้หน้าท้องข้างๆแล้วเนี่ยดาวแถมไปให้ในส่วนของต้นขาด้านในนะ ใครที่มีขาเบียดนะคะ ก้นไม่เด้งเนี่ย ท่านี้จะช่วยได้เลย ท่านี้นะคะ คีย์ของมันก็คือเราต้องไปต่ำนิดนึง แล้วค่อยบีบซ้ายขวา สุดยอด โดนดีมากเลยค่ะท่านี้ เบิร์น ตั้งแต่ท่าแรกกันเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำท่านี้ค่ะ เหมือนเดิมนะ หุบ จากนั้นนะคะ ยกขาตรงข้าม หุบเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ยกขาข้างๆ อย่างนี้นะคะ เวลาขึ้น ศอกเรานะคะ จะต้องแตะกับเข่า เหมือนเราทำกันในอาทิตย์แรก เก่งมากเลย สุดยอด ท่านี้เราเน้นให้แบบทีละข้างไปเลยนะคะ จะได้โดนมากที่สุด ฮึบ โอเคค่ะสะบัดนิดนึง ต่อไปเราจะสลับข้างนะคะ ประสานกัน จากนั้นไปค่ะ เตะ ท่านี้จะเป็นท่ายกมากกว่านะคะไม่ได้เตะนะ เพราะว่าเราอยากใช้ ในส่วนของหน้าท้องข้างนะคะในการยกใช่ ข้างหน้าก็ยังต้องหุบอย่างนี้นะคะ ยิ่งก้มยิ่งดีค่ะได้หน้าท้อง ยกขาขึ้นสูงๆเท่าเอวนะคะหรือใครยกสูงได้อีกก็ได้เหมือนกัน อย่าลืมนะคะเล่นหน้าท้องเนี่ยคือเราเล่นอย่างเดียวมันอาจจะไม่เห็นผลเนาะต้องคุมอาหารด้วยแล้วก็ทานมัทฉะควบคู่ด้วยนะคะเราจะได้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดต่อไปค่ะ เราจะสับเฉียง ทีละข้างอย่างนี้เลยนะคะ สับ สับ ยกเฉียง45องศา อย่างนี้นะคะ ดีมากค่ะ ขึ้นมา เวลาเตะนะคะเราจะต้องสูงเท่าเอวเราหรือสูงกว่า เตะนิดหน่อยมันจะไม่โดนหน้าท้อง เยี่ยมเลยค่ะ หน้าท้องให้เน้นๆเลย โอเคต่อไปเราจะสลับข้างกันนะเป็นท่าเดิมเลยค่ะ มายกมือขึ้นมาเราจะเตะอย่างนี้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ไป เก่งมากค่ะ สุดยอด เก่งหน้าท้องเยอะๆนะ เก่งไว้เก่งไว้ ท่าลงสุดท้ายค่ะของท่ายืด ท่านี้นะคะ ในหน้าท้อง ในต้นขา และแขนด้วยท่าคอมโบให้ทุกอันเลยเราจะได้แบบ ใช้เวลาที่เราออกกำลังกายให้มันเห็นผลลัพธ์มากที่สุดเนาะ ไหนๆก็ออกแล้วนะคะให้มันได้ไปเลยทุกๆส่วน โอเคต่อไปเนี่ยเราอยาก ที่จะเพิ่ม cardio นิดนึงนะคะ3หยุดอย่างนี้นะคะเราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆพร้อมไหมคะ1 2 3หยุดนะคะ1 2 3เนี่ยเวลาที่ขึ้นเนี่ยให้ขึ้นแบบสูงๆ1 2 3แบบนี้นะคะ1 2 3เยี่ยม ขึ้นมานะสูงๆเยี่ยมค่ะไม่เอานิดเดียวขึ้น เยี่ยม1 2 3ได้ใช้แรงจากหน้าท้อง เยี่ยมเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ห้ามออมแรง1 2 3สุดยอด โหสะใจมากนะคะต่อไป นอนตะแคงกันค่ะ พักผ่อนนิดนึงนะคะท่าง่ายๆเลย งี้ ยกขางี้ ง่ายๆนะคะ ท่านี้ หน้าท้องข้างๆและต้นขาด้วย โหท่าเมื่อกี้นี่คือ ปากเซียนเหมือนกันนะคะ เหนื่อยได้ใจ หายใจเข้าออก heart rate เราเริ่มลง โอเคต่อไปเนี่ย ดึงขามาด้านหน้านะคะ นี่ แบบนี้นะคะ มาพร้อมไป เยี่ยมเลย โหสุดยอด นอกจากหน้าท้องแล้ววินาทีนี้ต้นขาเบิร์นมาก เดี๋ยวเสร็จท่านี้ นอนบนหลังนะคะ โอเคต่อไปนอนบนหลังเราเลย ท่านี้นะคะเอามือประสานกันนี่ แล้วก็จะเป็นท่า reach through นะคะขึ้นมาเอามือของเราไปช่องว่างระหว่างขา ยกตัวขึ้นท่านี้ยิ่งเรายกตัวขึ้นสูงเนี่ยเราจะรู้สึกค่ะว่าได้ใช้หน้าท้องเยอะขึ้น ยกนิดเดียวนะคะจะไม่ค่อยรู้สึก ขึ้นมา เยี่ยม สุดยอด โอ้โห เมื่อยมากเลย โอเคต่อไปเราจะสลับข้างค่ะท่าตะแคงนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะเราจะได้ เฟิร์มเท่ากันทั้งสองข้าง ท่านี้นะคะ จับตรงนี้หรือจับเสื่อก็ได้ หน้าท้องเฟิร์มต้นขาก็มา เก่งหน้าท้องนะ อย่าปล่อยหน้าท้อง ใครที่เพิ่งออกกำลังกายมีหน้าท้องเยอะเวลานอนตะแคงแบบนี้มันก็จะมากองที่พื้นใช่ไหม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะยิ่งเราออกกำลังกายเดี๋ยวมันจะน้อยลง ค่อยๆหายไปเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราจะท้อ โอเคต่อไปดึงเข่านะ เหมือนเดิมเลย นอนตะแคงนะคะ ถ้าเรานอนอย่างเงี้ยมันจะไปโดนอีกส่วนหนึ่ง โอเคดึงขึ้นมา เยี่ยม ก้นเราก็ได้ออกแรงด้วยนะท่านี้ มีท่าลองสุดท้ายละ เดี๋ยวจะพลิกนะคะนอนบนหลังเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย ไม่เฟิร์มมันรู้ไป โอเคค่ะต่อไปนอนบนเสื่อได้เลย ทีนี้นะคะนอนเสร็จแล้วเนี่ยให้เราแตะที่ข้อเท้าของเราค่ะซ้ายขวานะคะ ท่านี้ก็โดนหน้าท้องข้างๆดีมากค่ะ ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อยคอนะคะทำนี้ ก็คือถ้าแบบนี้มันก็ยังโดนเหมือนเดิม นี่นะคะ ใกล้ความจริงแล้ว โอ้โห เสร็จแล้วนะคะเซตที่2เป็นยังไงกันบ้าง ลุกขึ้นมาค่อยๆค่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดหน้าท้องกันสักเล็กน้อยนะคะ เหมือนที่ดาวเคยสอนไปในอาทิตย์แรกเนาะ ก็คือเราจะยืดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามัน ยืดแล้วรู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะ ถูกยืดออก รู้สึกดีไหมคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าปวดเมื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อกี้เราทำแต่ท่าที่หน้าท้องหดเนาะ ใครที่ปวดเมื่อยนะคะ ในอาทิตย์นี้เนี่ยก็ฝากยืดแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยปวดละนะ แค่อาทิตย์แรกๆนั่นแหละมันจะปวด โอ้โห รู้สึกดีมากเลยนะคะ วันนี้เก่งมากเลยค่ะ ที่คนทำจนจบนะคะ เดี๋ยวยังไง มาเจอกันในวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะ
เสื้อกล้าม Fit Kab Dao Challenge Accepted นะคะ ที่จะทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะ แถมใส่กับชุด sport bra นะคะ หรือว่าใส่ออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เนื้อผ้าดีมากๆเลยนะคะ ดาวทำมาแค่ 100 ตัวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ LINE หรือกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ